สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรีนะเจ้า วันนี้จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะเจ้า ทำไข่ตุ๋นกั๋นนะเจ้า รอบนี้ใจ๊ไข่ไก่อยู่ตี้สามแผงนะเจ้า ใจ๊ซอสฝาเขียวนะเจ้า อยู่ตี้หนึ่งกระบวยนะเจ้า ใส่รสดีนะเจ้า อยู่ตี้สามจ๊อนนะเจ้า หลังจากนั้นนะเจ้าก็ตี๋ไข่นะเจ้า ตี๋ไข่หื้อมันเป๋นเนื้อเดียวกั๋นนะเจ้า เจ้า เมื่อตี๋ไข่ได้ตี้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็หื้อเพื่อนๆ นะเจ้า เอาน้ำผสมเข้าไปนะเจ้า แหมสองส่วนนะเจ้า เจ้า สมมุติว่าเพื่อนๆ นะเจ้า ตี๋ไข่ได้หนึ่งถ้วยนะเจ้า ก็เติมน้ำไปแหมสองถ้วยนะเจ้า ก็จะได้ความนุ่มของไข่พอดีเลยนะเจ้า ส่วนน้ำนะเจ้า เพื่อนๆ สามารถปรับแล้วก็ลดได้นะเจ้า เอาตี้ชอบได้เลยนะเจ้า หลังจากนั้นนะเจ้าก็คนแหมรอบนึ่งนะเจ้า แล้วก็ชิมรสชาติได้ต๋ามตี้เฮาต้องก๋านนะเจ้า ลองทำกั๋นดูนะเจ้า เพื่อนๆ จะทำกิ๋นทำขาย หรือว่าจะเอาไปทำบุญก็ได้นะเจ้า หรือจะเอาไปทำโรงทานก็ได้นะเจ้า แล้วก็ชิมแหมรอบนึ่งนะเจ้า หื้อได้รสชาติต๋ามตี้เฮาเปิงใจ๋นะเจ้า แล้วก็เอามาใส่ถ้วยแบบนี้ได้เลยนะเจ้า เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งอยู่ตี้ประมาณซาวนาทีนะเจ้า เจ้า เมื่อครบซาวนาทีแล้วนะเจ้า ก็จะได้ไข่ตุ๋นหน้าต๋าแบบนี้นะเจ้า นุ่มๆ เจ้า วันนี้ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรี ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า แล้วไว้เจอกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า